สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะตัวนี้เป็น EA7 นะ7แรงครับ พวกน้ำมันเครื่องนี้เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับพวกของเหลวเปลี่ยนเช็คให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวมาลองที่เครื่องดูนะครับ ครับ อันนี้มีรอยนิดนึงนะครับ ที่รอยใส่ตู้มาครับ แล้วก็นี้มีขี้เกลือนะครับหน่อยนึง เพราะญี่ปุ่นมันเป็นหิมะครับหิมะมันเยอะ ครับขอบคุณครับ